วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
นี่เห็นไหมแหกมาซะไกลเลย
นี่ แหกโค้งมาเลย
แล้วก็ดูดิมันให้คนที่สองขับเนี่ย
อืม
แหกโค้งมาเลย
โอ้โห ดูดิ ดีนะไม่โดนแบบ
ขูดรถกู
อืม
ปัก
ไม่เห็นหน้าไหมพี่
ปัก
อืม
โอ้โห เห็นเต็มๆเลย
เต็ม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  ใช
ผู้หญิงสามคน
่
นี่ไอ้นี่รีบไปรีบไปรีบไป
อืม
อีอีโดดโดดลงรถวิ่งแล้ว
ลงเลยลงเลย
โดดลงรถวิ่งแล้ว ขูดรถกู
ยังหัวเราะอยู่เลย
ขูดรถกู มึงเจอกู
ไม่ได้กลัวเรื่องอย่างเงี้ย
ต้องเอาเรื่อง
ยังชิมากลับรถบ่ จะตรงไปก็ได้อยู่ เออลมไปพวกมามาเกือบถึงรถกูมากูเกือบซวย
อิหยัง
หมูตกรถแล้วเพิ่นโดดหลุมอีหยังบุ
งูตกรถบ่
เออ
เฮ้ย
ว่าแม่นถึงรถเก๋งคันนั้นชนแล้วบ่ ไหลมาเกือบถึงล้อรถเฮาแหม
อยู่ห่างจากตู้เย็นเนี่ยนะคะ จริงๆเพื่อนบ้านอีกสองคนเนี่ยก็มาหาเหมือนกันเพราะเห็นผู้ตายหายเงียบไป ลูกชายก็ไล่ค่ะบอกแม่หายไปไม่รู้อยู่ไหนไม่ต้องมายุ่ง แล้วก็ทุบประตูบ้านจากข้างในโยนถุงยาให้ดูว่าป่วย ซึ่งตอนนั้นเพื่อนบ้านก็บอกดูแล้วทำไมอารมณ์โมโหแรงขนาดนี้ แล้วเหมือนกับว่าเจ้าตัวก็สะพายกระเป๋าเตรียมจะออกนอกบ้านนะคะ
พอเสร็จแล้วก็ ซึ่งเขาก็ อันนี้ไปล็อกใช่ไหมเขาก็กดเขาเข้าไป
ยกล้ออ่ะจะกำลังจะยก นี่ครับแค่นี้
ผมอยู่ที่นี่อ่ะ
ไม่ใช่แล้วคุณคุณคุณเป็นใครแล้วคุณคุณคุณยังไง
ผมไม่ใช่เป็นใครอ่ะผมก็อยู่ที่นี่แหละ
ผมเป็นอาสากู้ภัยนะครับเคส
อาสากู้ภัยแล้วคุณมา
เคสเนี่ยเขาหมดสติไม่หายใจเพราะผมก็ต้องทำเบื้องต้นรอ
ก็รู้แล้วว่าคุณทำไมคุณมาแล้วคุณทำไมไม่รีบเอาส่งโรงพยาบาลล่ะ
คุณไม่รู้คุณไม่รู้คุณก็
คุณรักษาได้ไหม
ผมก็ปฐมพยาบาลรอรถพยาบาลกำลังมา
คุณมียาอะไรบ้างไหม เออให้คุณออกไปเถอะ แล้วคุณมีอะไรรักษาก็ได้มั่ง
คุณเห็นไหมผมทำอะไรกันอยู่คุณเห็นไหม
ก็รู้แล้วคุณปั๊มอยู่ถ้าคุณเอารถขึ้นไปเนี่ยคุณทำในรถของคุณเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วไปส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
อาการปลอดภัยจะดีกว่าดีกว่ารอให้เขาดับจิตก่อนแล้วค่อยจะเอาไปอ่ะ
ครับ หมอกำลังมาครับแล้วทำไมผมต้องเอาไปหมอกำลังมา
ทำไมหมอกว่าจะมารถติดขนาดไหนอ่ะ
ครับแต่หมอเอามาแล้ว
กว่าจะมาถึงอ่ะ
ครับนี่มันเป็นนี่มันเป็นกฎหมาย
แล้วทำไมอ่ะถ้าเราวิ่งไปนู่นอ่ะ
ครับ
ไปโรงพยาบาลอ่ะ
นี่มันเป็นกฎหมายนะครับพี่ไม่เข้าใจพี่ก็อย่าไปใช้แต่อารมณ์เข้าใจไหม
ไม่ใช่ผมพูดแต่ความจริง
ทุกคนก็ต้องการจะช่วยเขานะครับ
ผมพูดแต่ความจริง
ผมมาเนี่ยผมก็ต้องการจะช่วย
ว่าจริงๆอ่ะคนเจ็บเนี่ยมันต้องรีบเอาเข้าโรงพยาบาลไม่ใช่รอหมอมารับไปโรงพยาบาลคุณมีมูลนิธิ ผู้กตัญญู แต่ว่าคุณเนี่ยควรจะรีบเอาขึ้นไปรถไปเนี่ยรีบไปส่งโรงพยาบาลโดยฉับพลัน
ไม่รู้อย่าพูดดีกว่า
คุณมารออย่างนี้
ไม่รู้อย่าพูดดีกว่านะ
มันรอไม่ได้
ไม่ไม่รู้อย่าพูดดีกว่านะครับอยู่เฉยๆดีกว่า
รู้ผมรู้ทำไมผมไม่รู้
รู้อะไร
ผมเคยเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลมาเยอะแยะแล้ว
รู้อะไร อ๋อเหรอครับเหรอ
ขับรถไปเนี่ยไปเจอคนเจ็บเนี่ย
ครับ
ผมยังไม่รอตำรวจเลยผมเอาเข้าโรงพยาบาลก่อน
อันนี้ดื่มเหล้าป่ะเนี่ยอันนี้อันนี้ดื่มเหล้าป่ะ
คนเจ็บก็รอด ดื่มไม่ดื่มไม่จำเป็นแต่ผมพูดในทางที่ถูก
ดื่มเหล้าหรือเปล่า
ผมพูดในทางที่ถูก
ครับเมาเมาเมาแล้วก็อยู่เฉยๆดีกว่านะ
ผมไม่ได้เมาคุณเอาอะไรมาวัดผมอะว่าผมเมาอะ
กินเหล้าขนาดนี้ไม่ไม่ไม่ได้เมานะ
ไม่เกี่ยวเลยคุณเอาอะไรตรงไหนมาวัดอะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก่อนที่ผมเกิดหรือหลังเกิด
มาแล้วมาแล้วเนี่ยเนี่ยคันนี้แหละคันนี้แหละ
มันก่อนที่หลังเกิดหรือหลังเกิดคุณแชร์ไปที่
เออเนี่ยเนี่ย
แล้วผมพูดได้ถูกหรือผิด
เนี่ยเนี่ยเออพี่พูดมาพี่พูดมาพี่พูดมาเออนั่นน่ะ
ผมอยากจะพูดแค่นี้แหละ ผมอยากจะพูดแค่นี้แหละว่าทำไมคนนอนเจ็บอย่างนี้ทำไมรถปอเต็กตึงมามาจอดรถหนักหูขวางทางจราจรเขาด้วยแล้วได้ประโยชน์อะไร ผมถามเนี่ยจอดได้ประโยชน์อะไรหนักหูชาวบ้านเขาด้วย